สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา pick a card กันนะคะในหัวข้อคุณมี Sixth Sense แบบไหนนะคะ ก็คือคุณมีพลังภายในของคุณ มีในลักษณะ ที่สัมผัสสิ่งลี้ลับหรือมีลางสังหรณ์ มีการรับรู้สิ่งที่ บอกไม่ได้หรือสิ่งที่อธิบายให้คนอื่น ไม่เป็นนะคะหรือว่าพูดไปใครก็ไม่เชื่อแบบไหนนะคะคุณมีลักษณะแบบใดนะคะในในญาณสังหรณ์ของคุณในลางสังหรณ์ของคุณใน Sixth Sense ของคุณนั่นเองเป็นในรูปแบบไหนนะคะให้คุณใช้จิต ตั้งให้เป็นสมาธิ ก่อนนะคะแล้วก็มองอยู่ที่กองไพ่สองกอง อมองแล้วก็ หลับตาดูนะคะ หลับตาเพื่อที่จะนึกให้เห็นว่า ไพ่กองใด ที่คุณเห็นเด่นชัด นะคะ ก็อาจจะเป็นกองของคุณได้นะคะ แล้วก็รับฟังคำทำนายคำทำนายนี้นะคะให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ใครที่เข้ามาก็ถือว่ามีบุญสัมพันธ์ใครที่มาฟังคลิปนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลานี้ของคุณที่มี Sixth Sense แบบนี้นะคะ คำพูดบางอย่างก็อาจจะตรงใจท่านหรือสะกิดใจท่านได้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ โอเคค่ะถ้าท่านเลือกได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มที่ หินก้อนนี้กันก่อนนะคะกองหินก้อนนี้ก็คือกองที่หนึ่งเนี่ยนะคะเรามาดูกันนะคะจะขอขยับไพ่กองที่สองไปก่อนนะคะ กองที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ที่เราเสี่ยงมาเรามาดูด้วยกันนะคะว่าเราได้ ไพ่อะไรบ้างนะคะ ได้ไพ่ สี่ดาบ ได้ไพ่ King of Wands ได้ไพ่ Page of Wands นะคะ ได้ไพ่สี่ถ้วยนะคะสี่ดาบกับสี่ถ้วยนะคะ มาด้วยกันแล้วก็มีสองเหรียญ สองถ้วยนะคะเดี๋ยวจะขอขยับกล้องนิดหนึ่งให้เห็นชัดๆวันนี้นะคะเราใช้ไพ่สำรับ The Righteous Tarot นะคะก็ไพ่ก็สวยงาม จะออกแนว คือค่อนข้างที่จะ มีสีสันเยอะหน่อยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ากองนี้เป็นอย่างไร กองนี้เนี่ยให้ความรู้สึก เป็นการรับรู้ เมื่อเราสงบเมื่อเรานิ่งๆเมื่อเราพักผ่อนนะคะหรือเราอาจจะมี Sixth Sense มีลางสังหรณ์ที่ผ่านมากับความฝันก็ได้นะคะ อาอาจจะมีการฝันบอกเหตุ การ ทำสมาธิ แล้วเกิดเห็นอะไร รับรู้อะไรรู้สึกอย่างไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ และก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะ มองได้เห็นว่า จะเป็นการรับรู้ เมื่อคุณ อยู่ในภาวะนิ่งเงียบนะคะหรือ คุณอาจจะรับรู้พลังงานคนรอบข้างนะคะ จากการใช้ จิตภายในของคุณเองใช้ใจของคุณ คิดนะคะและคุณก็อาจจะคิดค่อนข้างตรงได้ด้วยนะคะ เหมือนกับคุณรู้ใจคนอื่นนะคะเหมือนกับคุณรู้ใจคนอื่นแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆแต่คุณจะสัมผัสได้นะคะคุณจะสัมผัสได้ว่าตัวเขาเนี่ย กำลัง อยู่ในภาวะแบบไหนอึดอัด ภาวะไม่สบายใจหรือมีปัญหาอะไรคุณอาจจะมีเซนส์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็อาจจะรับรู้โดยผ่านการสังเกตการดูท่าทางหรือสัมผัสได้กับพลังงานของเขาได้นะคะ และก็อาจจะ รับรู้ อะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ ผ่านจากความฝันเหมือนที่ที่กล่าวไป เพราะฉะนั้น Sixth Sense ของคนกองที่หนึ่งจะออกในแนวที่ว่า ได้ เชื่อมต่อจากพลังธรรมชาตินะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะแล้วก็ สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะเข้าถึงอารมณ์เข้าถึงภาวะจิตใจคนอื่นได้นะคะ โดยที่ตัวเราต้องมีสมาธิก่อนหรือมีความเงียบความสงบก่อนเราถึงจะรู้ได้นะคะถ้าเราไม่เงียบไม่นิ่งเราก็จะมองคนทั่วไป ก็แบบทั่วไปไม่ได้มองเขาลึกไม่สามารถมองจิตใจเขาออกไม่สามารถคาดเดาได้ว่า เขาจะเป็นอย่างไรหรือเจอภาวะอะไรนะคะแต่ความจริงแล้วคุณมีความสามารถทางนี้ในการที่จะ เข้าถึงจิตใจคนอื่นได้ดีอยู่นะคะจะรับรู้พลังงานตรงจุดจุดนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ จะเรียนรู้หรือเชื่อมต่อจากเบื้องบนได้ง่ายอยู่นะคะถ้าคุณปฏิบัติ อาจจะต้องลองทำสมาธินะคะเพราะว่าการนิ่งเงียบการอยู่ด้วยความสงบนี่ก็คือการทำสมาธิได้จุดหนึ่ง ถ้าคุณมีความต่อเนื่องนะคะในการปฏิบัติก็อาจจะ มีพลังภายในที่เข้มแข็งมากขึ้น ลางสังหรณ์หรือ Sixth Sense ของคุณก็จะมีความ เข้มแข็งเยอะเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะบอกกล่าวให้กับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง นะคะเดี๋ยวเราไปฟังคนที่เลือกกองที่สองกันนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ หินกองที่สอง เป็นหินโรสควอตซ์สีชมพูอ่อนๆนะคะ คุณได้ไพ่อะไรบ้างโอ้แปดดาบอีกแล้วนะคะ Empress อ่า Knight of Cup นะคะ Knight of Cup อ่าแล้วก็ แปดไม้เท้า อ่าอันนี้ก็อัศวินเหรียญเหมือนกันอันนี้อัศวินถ้วยแล้วตอนนี้เป็นห้าเหรียญนะคะ กองที่สองนี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน กองที่สองนี้นะคะ ความสามารถทาง Sixth Sense ของคุณหรือ Sixth Sense ของคุณเนี่ยเป็นในลักษณะที่ว่า จะมองเห็น หรือว่ารับรู้ดีกว่านะคะ ความเจ็บปวดของคนอื่นได้ง่ายนะคะ แล้วก็รับรู้สิ่งที่เขา มีความทุกข์อ่า อ่าแล้วก็เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างตัวเขาไม่เปิดเผยแต่คุณสามารถสัมผัสได้ รับรู้ว่าสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาเผชิญมาเนี่ย อ่ามันเป็นอย่างไรอะไรเงี้ย หรือรับรู้ว่าคนนี้ อ่ามีพลังด้านลบอยู่ด้วยนะคะ พลังลบก็คือมีพลังความ อ่าไม่สดชื่นไม่สดใสไม่มีความ คิดแง่บวกอะไรอย่างเงี้ยคุณจะสัมผัสได้นะคะ แล้วก็สัมผัสถึงความเจ็บปวดของคนอื่นได้นะคะรวมทั้งคุณก็มีความสามารถนะคะในการเยียวยาผู้อื่นในการปลอบใจผู้อื่นในระดับหนึ่งเลยนะคะ มีความเป็นแม่เห็นไหมคะ Empress มาเนี่ยก็คือปลอบใจคนอื่นได้ปลอบประโลมคนอื่นได้ให้คำแนะนำคนอื่นได้แล้วคนอื่นก็รู้สึกสบายใจนะคะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วไพ่แปดไม้มาบอกเนี่ยก็จะบ่งบอกว่า ตัวของท่านเองเนี่ย จะมี Sixth Sense ในลักษณะ ได้รับข่าวสาร จาก เขาเรียกว่าจากเบื้องบนหรือจากจักรวาลได้โดยที่ได้รับข้อมูลนะคะได้รับข้อมูล เข้ามาอย่างรวดเร็วผ่านทางความคิด บางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกหรือความคิด เห็นอะไรแปลกๆหรือรับรู้อะไรรวดเร็วอย่างเงี้ยนะคะเพราะคุณก็อาจจะมีการเชื่อมต่อ จากจักรวาลจากเบื้องบนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ส่วนอัศวินเหรียญเนี่ย จะบ่งบอกว่า ถึงแม้ว่าคุณจะมีความเชื่อหรือมีการรับรู้ สัมผัสจากสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยนะคะแต่คุณก็ยังมีความ มีเหตุมีผลมีความถูกต้องอยู่ในตัวอยู่นะคะคุณก็จะมีความหนักแน่นในตรงจุดนี้อยู่เพราะฉะนั้น Sixth Sense ของคนกองที่สองจะออกแนว รับรู้ความทุกข์ของผู้อื่นได้มากนะคะกองแรกนี้อาจจะรับรู้ความคิด หลากหลายนะคะเชื่อมต่อจิตใจผู้อื่นได้ง่ายนะคะแต่นี้จะเน้นในเรื่องการรับรู้ความทุกข์ความเจ็บปวดของผู้อื่นแล้วเป็นผู้ปลอบประโลมด้วยนะคะกองนี้จะเป็นในลักษณะที่มี Sixth Sense รับรู้ตรงจุดนี้แล้วมีสัญชาตญาณของของความเป็น healer ด้วยนะคะคืออยากจะปลอบใจอยากจะช่วยเหลือ ได้มาก แล้วรับรู้ข่าวสารหรือ สิ่งที่เขาส่งต่อจากเบื้องบน เชื่อมต่อจากเรามาเนี่ย เราก็สามารถรับรู้ได้อย่างรวดเร็ว มีการสัมผัสหรือ รู้สึก ถึงการ สัมผัส จากสิ่งที่มองไม่เห็นจากเทพจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราได้ด้วยนะคะเป็นบางครั้งอันนี้จะเป็นลักษณะ Sixth Sense ของคนกองที่สองจะเป็นในรูปแบบแบบนี้นะคะใครที่มี Sixth Sense แบบใดก็บอกมาได้นะคะ อันนี้จะเป็นในลักษณะรูปแบบนั้นแต่กองที่หนึ่งเนี่ยจะต้องผ่านจากการทำสมาธิหรือการ สงบนิ่ง หรือการนอนอย่างเดียวนะคะที่จะเห็นได้ชัดเจนนะคะอันนี้ก็เป็นการทำนายฟังไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะก็หวังว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เพื่อความบันเทิงกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ